รีวิว การมาโรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้กำลังกลับ ถามว่าตอนยังมาขึ้นรถบันทึกไว้บ่บันทึก หายไปจากโทรศัพท์เสยแบบงง
อ่า
หาบลูทูธ หาบลูทูธจะเปิดเพลง นี่ก็คือคนขับรถของเรานะคะวันนี้ โอ้เขาคือปวดท้องน้อยเถอะวะ และที่นี่ก็คือหนองคาย และตอนนี้เวลา 14:37 น.เมื่อยบ่
อืม
เมื่อยหยัง
แม่ขับรถ
โอ้ขับรถซ้ำนี่บอกเมื่อย เบิดเขาขี่รถจากศรีสะเกษมาฮอดหนองคายนะบ่เมื่อยเลย ไม่เหนื่อยเลยนะคะไม่เหนื่อยเลยค่ะ คือหาหม่องเปิดเพลงบ่เห็นวะ โอ้ยปวดท้องน้อยไม่หายเลย
เปิดเพลง
เอา <laughs> เปิดเพลงตัวเนาะ
เปิดเพลงดำ บ่กี่เมตรนี่นะ
อันใดนะ
ถ้าจะฮอดจุดหมายอีกบ่กี่เมตรนี่นะ
เอา ฮอดแต่คือได้เนาะเอามันเปิดเพลงได้เฮา ฮอดแล้วก็ฟังเสานี่ก่อนก็ได้ตัว <laughs> ไปยังเพิ่นมีปัญหานะคะวะ โอ้
เดี๋ยวนะเหมือน คือเป็นแปลนวะเปิดอยู่บ่นี่
เปิดวันนั้นมันไม่เปิด เปิดอยู่ แล้วเราก็ถึงจุดหมายแล้วนะคะ คนขับรถค่ะคือเมื่อยอุ้ย เป็นยังคือเมื่อย เพิ่นได้จูงเอาบ่คือเมื่อยวะ
ขยับไปอีกหน่อยนึงเขาจะจอดอยู่
ก็เดินหน้าสิ
วะ
เนี่ยแล้วก็เดินหน้าไง
ไม่รถคันนั้นมันจะถอยหรือจะไปหน้า
เนี่ยตัวเองก็ เดินหน้าเลยเนี่ยรถหมอ อยู่วันนี้ โอเคเราจะไปเจอหมอฟันกันนะคะ